VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ สวัสดีค่ะ พบกับ VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ วันนี้แจนจะมาเอาใจสำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็รักการวิ่ง แต่ติดปัญหาในเรื่องของการเดินทาง จะออกไปวิ่งข้างนอกก็ขี้เกียจ หรือจะวิ่งริมถนนก็กลัวจะโดนรถเฉี่ยว แจนขอเสนอนี่เลยค่ะ VTech Model Today ลู่วิ่งไฟฟ้า ที่จะทำให้การออกกำลังกายของคุณนั้นง่ายยิ่งขึ้น ลู่วิ่งไฟฟ้า VTech Model Today ดีไซน์ให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด พับเก็บได้สะดวก ประหยัดพื้นที่การออกกำลังกาย มาพร้อมกับ ดี ซี Motor สองจุดศูนย์ เอช พี ที่สามารถใช้ความเร็วบนลู่วิ่งได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด จนถึง สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยกำลังขับแรงม้าถึง สอง แรงม้า มีหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงผลข้อมูล ระยะทาง ความเร็ว เวลา ชีพจร รวมถึงแคลอรี่ได้อย่างชัดเจน ลู่วิ่งไฟฟ้า VTech Model Today มาพร้อมกับ สิบสอง โปรแกรมการใช้งานที่ให้คุณนั้นสามารถเลือกให้เหมาะกับการออกกำลังกายของคุณ และยังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณผ่านช่อง เอ็ม พี สาม ได้อีกด้วย ลู่วิ่งไฟฟ้ามีขนาดสายพานกว้างถึง สี่สิบสอง เซนติเมตร และมีความยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ทำให้การวิ่งของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น สามารถพับเก็บได้ไม่ว่าจะมุมไหนของห้องคุณโดยไม่เปลืองพื้นที่การใช้สอยภายในบ้าน เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังฟังก์ชันไปแล้วเนี่ย หลายๆคนอยากจะรู้แล้วว่ามันดีขนาดไหน แจนก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าจะวิ่งสนุกแค่ไหนด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะสำคัญมากๆก่อนที่เราจะวิ่งต้องติด safety key ก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ นอกจากเราจะเลือก speed ความเร็วบนแผงควบคุมตรงนี้ได้แล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แจนชอบมากๆ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตรงที่วางแขนก็สามารถปรับ speed หรือว่าจะกดปุ่ม start stop ได้เลยค่ะ แจนชอบมากๆเลยค่ะสำหรับเครื่องนี้นะคะ สิบสอง โปรแกรมแบบอัตโนมัติทำให้การวิ่งของเราเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นด้วย อยากจะวิ่งเร็ว อยากจะวิ่งจ็อกกิ้ง หรืออยากจะเดินเร็วก็สามารถทำได้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบการฟังเพลงนะคะ เอา เอ็ม พี สาม มาเสียบได้เลยตรงนี้ มีลำโพงในตัวเครื่องได้อีกด้วย หน้าจอแสดงผลบอกได้ทั้งเวลา ระยะทาง แล้วก็แคลอรี่ที่เราได้ใช้เผาผลาญไปในระหว่างออกกำลังกายด้วย นอกจากนั้นนะคะที่พักแขนตรงนี้เนี่ยยังสามารถตรวจวัดระดับ heart rate ของเราได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ VTech Model Today เห็นเครื่องจิ๋วๆแบบนี้แต่แจ๋วใช่ไหมล่ะคะ VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ สวัสดีค่ะ VTech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ